ไม่ได้ขี่รถนาน วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไป ขับเล่นสักหน่อยนะครับ ก็ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดีกว่าครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Bikerbuffet ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันในรายการ Bikerbuffet นะครับ ก็วันนี้แหม่เหมือนที่เปิดคลิปมาเลย ไม่ได้ขี่รถนานโอ้โห 2-3 เดือน แม่เจ้ามาขี่ครั้งแรกรู้สึกแปลกๆ <laughs> ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคันนี้ไปวนรถเล่นสักหน่อย เราอยู่เส้นพระราม 9 ก่อนจะชมคลิปวันนี้นะครับรบกวนกด Subscribe ไลค์แชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็ยังไงเดี๋ยว จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ชมอีกนะครับคิดไปแล้วแต่ไม่มีเวลาถ่าย ก็ <laughs> ของคุณนี้ยังไม่ลืมกันนะครับสักนิดนึง โอ้ ไม่ได้ขี่นานเลย แม่วันนี้อากาศดีนะครับ ดีที่ไม่ตาย <laughs> โอ้มันอ้าวมากเลยนะมันแบบ ฝนกำลังจะตกอะแล้วแบบอยากจะเอารถมาขี่อะมันต้องได้ขี่อะไรอย่างเงี้ย สวยสวยสวย รถยังฟิตเหมือนเดิม ขี่สนุกด้วย ขี่มันเหมือนเดิมเลยโอ้โดดเนิน
I believe I can fly.
ปกติแม่ ผมรู้สึกมันเหมือนแบบเพิ่งได้รถมาวันแรกอะ <laughs> ผมว่ามันก็โอเคนะไม่ได้ขี่นานแล้วกลับมาขับก็หนุกดี เอาแบบพอประมาณอะไม่อยากซัดมากเดี๋ยวนี้ใจมันไม่มาแล้วครับ โอ้โห ยิงอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย ไม่ได้ขี่นานจัดยิงเอายิงเอาเลย รถมาแล้ว ถนนโล่งเป็นถนนที่อันตรายนะครับ ซัดได้แต่ต้องดูนะครับดูให้ดีๆระวังตัวเองให้ดีๆนะครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวก่อนเข้าบ้านนะครับขอแวะเติมน้ำมันนิดนึงยุคนี้เติม100 เดียวพอครับ เติมแค่100 เดียวเงินที่เหลือเอาไปซื้อมาม่ากินครับเดี๋ยวไม่มีข้าวกิน95ข้างหน้าเหรอครับ95นะ โอเค100เราทำไมมีแต่มาม่าวะ อ่ะ100 เดียว ขอบคุณครับ ไปเข้าบ้านกัน อย่างที่บอกครับยุคนี้ครับ น้ำมันก็แพง เติม100 เดียวพอที่เหลือเก็บไว้กินมาม่าดีกว่าครับวันนี้อากาศก็ดีนะมันดีที่ฝนไม่ตกแต่มันร้อนมากเลยมันแบบมันอ้าวอ่ะมันแบบ ร้อนอ่ะนี่แบบขี่แบบแป๊บยังร้อนเลยแบบ หรือว่าเราสำออยวะ ชอบอ่ะเวลาขี่ผ่านกระจกแล้วมองตัวเองในกระจกเนี่ยมีใครเป็นบ้างไหมครับขี่รถผ่านกระจกเป็นต้องมอง ใครมันหล่อจริงๆอย่างน้อยได้ขี่ให้ได้พอละ จอดเก็บได้ข่าวว่าเป็นรถ limited ละหลังรามนี่รถเยอะนะวันนี้เลยเยอะ ขี่เร็วไม่ได้อันตรายมากเส้นเนี้ย ไปค่อยๆไปครับซอยมันเยอะด้วย โอเคเดี๋ยวถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวมีพาไปชมอะไรหน่อยเป็นโปรเจกต์ใหญ่มาสักระยะแล้วเพิ่งเสร็จนะฮะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้เอารถมาขี่แล้วก็เป็นของแถมแล้วกันท้ายคลิปพาชมโรงจอดรถนะครับที่ผมบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ ก็ใช้ระยะเวลามาสักพักแล้วนะครับคือสร้างเสร็จได้สักพักแล้วแล้วผมเพิ่งมาจัดห้องเสร็จนะครับ ก็อยากจะพาชมมากเผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะครับหลายๆคน สร้างมุมโปรดของตัวเองนะครับงบประมาณก็อาจจะตกใจหน่อยนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวผมพาชม มาดูมุมแรกครับมุมจอดรถนี่มุมนี้เลยเป็นมุมจอดรถนะครับ ปกติก็คือจะมี R3 จอดคู่กับ R6 คู่กันเลยขึ้น stand คู่กันแต่พอดีเมื่อกี้ผมเอา R6 ออกไปขี่นะก็เลยไม่ได้เอาขึ้นมาตั้งด้วยกันนะครับเป็นพรมยางผมสั่งจาก Facebook ทั่วไปนะครับราคาไม่กี่ตังค์นะครับใครสนใจเดี๋ยวผมว่าผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างเผื่อเพื่อนๆเขาอยากจะลองสั่งก็ได้นะครับใช้ดีเหมือนกันแล้วมีปลั๊กตรงนู้นมีปลั๊กอยู่ตรงหัวมุมห้อง มีปลั๊กอันเนี้ยผมไม่ใช้ เสียบพัดลมเป่ารถเวลาเพิ่งขี่มาร้อนๆแล้วจอดนะครับแล้วก็จะไว้หลักๆคือไว้ชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์นะครับคือนี่ที่ผมชาร์จเครื่องชาร์จอยู่นี่นะครับผมก็เสียบชาร์จไว้นะครับก็ที่ผมใช้เป็นของแบตเตอรี่เทนเดอร์ตัวนี้นะครับ 1.25A ชาร์จได้ทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์แล้วก็ทั้งลิเธียมทั้ง lead acid ใช้ได้หมดเลยนะครับไม่มีปัญหาก็เสียบชาร์จกับมอเตอร์ไซค์เพราะเราไม่ค่อยได้ขี่เดี๋ยวแบตมันจะหมดเอานะครับส่วนตัวนี้นะครับผมซื้อมากั้นไว้ คือให้มันดูมีอะไรหน่อยอ่ะคือถ้าจะต่อเฉยๆมันรู้สึกแบบไม่เป็นโซนนะครับผมก็เลยซื้อกลวยเนี่ยตามโฮมโปรตามไทยวัสดุมา ต่อโซ่แล้วก็กั้นไว้นะครับก็ดูเป็นโซนเป็นอะไรดีนะครับมีนี่ครับที่แขวนหมวกกันน็อก แม่อยากนำเสนอมากมาดูใกล้ๆเลยมันมีรายละเอียดที่แบบหลายคนยังไม่เห็นนี่ สั่งทำพิเศษด้วย สั่งตีโลโก้เลยครับ Biker Buffet มีชิ้นเดียวในไทยนะครับมาถึงมุมต่อไปขอเรียกว่ามุมโปรด มุมนั้นโปรดแล้วนี่มุมโปรดโปรดนะครับชอบมากทำไมถึงเรียกมุมโปรดนะครับเพราะว่ามันมีทั้งจักรยานเสือหมอบนะครับที่ผมชอบปั่นนะครับหลังๆไม่ค่อยได้ปั่นแล้วยางแบนเลยนะฮะแล้วก็มี longboard surfboard นะครับที่เคยเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งผมก็ซื้อมาเล่นแล้วผมก็เอามาประดับห้องให้มันดูมีอะไรในห้องเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกน้ำยาล้างรถน้ำยาทำความสะอาดเบาะหนังนี่เบาะหนัง พี่การออกรถยนต์ใหม่ละครับเดี๋ยวมีคำตอบแน่นอนนะครับไปกด subscribe ด้วยนะ Rest Area ผมใส่ไว้ท้ายคลิปข้างล่างนะครับตรงนี้เป็นพวกผ้าพวกฟองน้ำล้างรถนะครับเก็บให้เป็นระเบียบนะฮะแล้วก็เป็นแปรงนี่ก็เป็นแปรงทำความสะอาดภายในรถยนต์อ่ะก็มีกระป๋องนี้นะครับที่ผมเคยรีวิวไปนะครับกระป๋องพ่นโฟม IK Sprayer นะครับใช้ดีจริงนะครับแต่ก็หลังๆไม่ค่อยได้ขับมอเตอร์ไซค์เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่เป็นปกตินะครับอันนี้เป็นบอร์ดที่ซื้อจากอีเกียนะครับ เฮ้ย เซนเซอร์เดี๋ยวรู้หมดว่าผมขับรถรุ่นอะไร อันนี้ก็เป็นบอร์ดซื้อได้ตามอีเกียราคาก็อันนี้จะแพงหน่อยนะครับ บอร์ดนี้จะแพงหน่อยหูยุบตัวนี้ก็จะแพงหน่อยแต่ก็ค่อยๆเก็บตังค์ซื้อก็โอเคอยู่ก็สวยงามแยกเป็นหมวดหมู่ดีชั้นวางนี้ก็ซื้อตามอีเกีย2ชั้นรวมกันราคาอยู่ประมาณไม่เกิน 300-400 บาทประมาณนั้นนะครับฝั่งนี้นะก็จะมีหัวปลั๊กด้วยนะครับฝั่งนี้มุมนี้จะมีหัวปลั๊กเหมือนกันไว้เผื่อเสียบทำนู่นทำนี่นะครับแล้วก็ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็น fairing นะครับคือ fairing เนี่ยคือ fairing เดิม R6 เพราะว่าเคยเห็นคลิปที่ผมไปเปลี่ยนใส่ fairing คาร์บอนแล้วเนาะ Baller Garage เขาก็ห่อ bubble ให้อย่างดีเลยแล้วก็เอามาให้ผมแล้วผมก็เลยแขวนไว้ให้ห้องมันดูมีอะไรหน่อยให้มันดูแบบเป็น garage เป็นโรงรถอย่างท้ายเดิมเห็นไหมถอดมาก็ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นอะมุมนี้จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับก็จะมีแบบเนี่ย พวกบล็อก ต่างๆนะครับไว้ซ่อมมอเตอร์ไซค์นะฮะ มีลิ้นชักเก็บของเก็บนู่นเก็บนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกสายยางล้างรถนะครับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับไว้กรณีอยากจะล้างรถคือหลายๆคนคงสงสัยว่าเฮ้ยห้องนี้ล้างรถได้ด้วยหรอเดี๋ยวมันจะแบบเปียกห้องไหมที่พื้นครับมันจะมีฝาท่ออยู่นะครับ ฝาท่อนี้มันระบายน้ำได้ปกติเลยนะครับก็คือน้ำจะไหลลงมาข้างใต้ข้างล่างเป็นท่ออยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสว่านเป็นจิปาถะครับเก็บอุปกรณ์ช่างนะครับโซนนี้จะเก็บอุปกรณ์ช่างหมดเลยนะครับเป็นหลักทุกมุมห้องผมจะมีปลั๊กไฟหมดเพราะว่า อย่างน้อยเราจะทำมุมไหนเราก็จะไม่ต้องเดินไปลากสายนู่นนี่นั่นให้วุ่นวายนะครับในห้องนี้นะครับหลังคาเป็น metal sheet นี่ให้ดูก่อนหลังคาจะเป็นเงินๆนะครับเป็นหลังคาเหล็กอยู่ข้างบนแล้วก็เป็นโฟมมีโฟมหนาๆเลยคือห้องนี้คือจะเย็นมาก metal sheet นะครับแล้วก็มีไฟทั้งหมด6ดวง อย่างที่เห็น6ดวงสว่างมากนะครับ ตอนกลางคืนคือทำรถง่ายทำรถแบบสะดวกเลยคือแบบอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับก็จะมีประมาณนี้งบประมาณในห้องนี้มันจะค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะว่าสีทาห้องมันไม่ใช่สีนะมันเรียกว่าปูน loft ปูน loft เนี่ยแกลลอนหนึ่งแพงมากนะครับมันต้องมีน้ำยาเคลือบของมันด้วยไม่งั้นมันจะขึ้นขี้เกลือนะฮะ ก็จะแพงหน่อยนะครับแต่ได้ feel ที่แบบอยากได้สไตล์ loft อะไรอย่างนี้นะครับ เรื่องของระบบไฟเนี่ยผมก็ตั้งใจจะให้มันดู loft เลยเห็นไหมคือท่อเหล็กแล้วจ้างเขามาดัดเลยมันก็เลยแพงมากนะครับแต่โดยรวมแล้วผมว่า งบประมาณก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 ตีกลมๆ 200,000 แล้วกันรวมตกแต่งนู่นนี่นั่นแล้วก็ประมาณ 200,000 นะครับแต่ถามว่าโอเคไหมโอเคเลย ถือว่าน่าพึงพอใจเพราะว่าทำรถสะดวกสบายมากนะครับอื่นๆก็คงไม่มีประมาณนี้แหละผมก็เชื่อว่าทุกคนก็อยากมีมุมโปรดของตัวเองเนาะอย่างผมก็มีห้องเนี้ยเรียกว่ามุมโปรดตัวเองคือมีทั้งแบบ อุปกรณ์ทำความสะอาดมุมจอดรถมันเลยแบบว่าเฮ้ยนี่แหละสวรรค์ถ้าติดแอร์ด้วยนี่ฟินนะครับนำเสนอไว้ประมาณนี้นะครับเผื่อใครจะลองไปทำบ้างก็ได้แต่ถ้าไม่ใช้พวกปูน loft หรือพวกนี้ราคามันจะถูกลงเยอะเลยนะครับหรือว่าไม่ซีเรียสเรื่องการเดินไฟก็จะถูกลงเยอะมากๆนะครับยังไงวันนี้นะครับฝากกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับให้ช่อง Biker Buffet นะครับข้างล่างนะครับแล้วก็ฝากอีกช่องหนึ่งผมใส่ไว้ท้ายคลิปเช่นกันคือ Race Area นะครับ ช่องใหม่ผมเองผมอยากพูดช่องใหม่ผมเองยังไงวันนี้นะครับผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับก็ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ